ส่วนของ part ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการ Export ข้อมูลอ้างอิงจากฐานข้อมูลนะคะ เพื่อนำไปสู่ EndNote Web ของเรานะคะ เราไปที่เว็บสำนักวิทยาบริการ นะคะ แล้วก็ อย่าลืมว่าถ้าเกิดฐานข้อมูลที่เราใช้นอกเครือข่ายนะคะ จะต้องมีการติดตั้งแล้วก็เชื่อมต่อ VPN ก่อนนะคะ ถ้าเราอยู่นอกเครือข่ายของสถาบันนั่นเองนะคะอันนี้แนะนำไว้เนาะ ทีนี้ตอนนี้นะคะเราก็ไปที่ online database นะคะ ทีนี้เราก็เลือกฐานข้อมูลที่เราจะสืบค้นในส่วนของบทความ แล้วก็นำไป export ไปที่ตัว EndNote Web ของเรา เราเลือกฐานข้อมูลปุ๊บ แล้วเราก็ใส่คำ keyword ลงไปนะคะ ในส่วนนี้ จากนั้นนะคะ search นะคะ เลือกตัวบทความที่เราต้องการนะคะ เลือกเป็นเอกสารฉบับเต็ม เลือกปีคศนะคะ ที่เราต้องการ กี่ปีย้อนหลังอะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ มาเลือกตัวบทความนะคะ ว่าเราจะส่งต่อไปยัง EndNote ได้อย่างไร ถ้าเกิดเราสนใจในตัวบทความนี้ เราคลิกที่ชื่อบทความนั้นที่เราสนใจนะคะ นี่ก็จะปรากฏรายละเอียดต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูที่เครื่องมือทางขวามือจะมีคำว่า export นะคะ เราก็ต้องเลือกให้ตรงกับตัวโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่ในขณะนี้ เราเลือกเป็นตัว EndNote Web นะคะ Direct Export to EndNote Web กด Save ค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะ Export ไปโดยอัตโนมัติอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เราก็ไปที่ All My Reference นะคะ มันก็จะปรากฏแล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งรายการเมื่อสักครู่นี้มาจากฐานข้อมูล EBSCO นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้ไปอยู่ในกลุ่มไหนเราก็สามารถ add ได้ นะคะ แต่ทีนี้เมื่อกี้เราจะทำการแนบไฟล์เนาะ เราต้องมาดาวน์โหลดไฟล์ PDF ในส่วนของบทความนี้ก่อน นะคะ ก่อนอื่นก็คือต้องดาวน์โหลด ตัวไฟล์นี้ก่อนนะคะ จัดเก็บไว้ที่เครื่องของเรา บันทึกนะคะ จากนั้นไปที่ EndNote ของเรา กดที่รูปคลิปนะคะ ไปที่ Attach File นะคะ Upload File Attachment นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ เราเซฟไว้ที่ไหนนะคะ กดเปิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดคำว่า Upload ด้วย ให้ Complete ก่อนแล้วจริงๆนะคะ ที่เป็นสีเขียว แล้วก็กดปิด อาจจะเห็นว่าในรูปคลิปเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว แสดงว่ามีการแนบไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้ว พอคลิกเข้าไปเราสามารถคลิกที่ชื่อของบทความนั้น นะคะ แล้วก็มีการโชว์ในส่วนของการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ ก็คือการแนบไฟล์ในส่วนของรายการอ้างอิงเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถแนบไฟล์ได้ด้วยแล้วแต่เรานะคะ ทีนี้เราอยากให้ไปอยู่กลุ่มไหน แล้วก็คลิก แล้วก็เลือกที่ add to group นะคะ กลุ่ม 3 นะคะ ตอนนี้ในตัวรายการอ้างอิงก็จะไปอยู่กลุ่ม 3 แล้วเรียบร้อยค่ะ